กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ เกมใหม่นะครับผมแต่เป็นเกมที่โหลดในเว็บเลยนะ เหมือน Sword of Online ด้วยนะฮะ ก็ใครมองหาจะเติมเกมก็ร้าน OverTopup นะจะเติมเกมอะไรก็มีหมดเลยนะครับผมเนาะใน store ไทยแต่ตอนนี้เกมกำลังยอดฮิตก็คือ Akolis นะฮะก็ที่ผมเล่น stream อยู่ก็ ต้องการเติมแพ็คไหนก็ทักไปที่เพจได้เลยครับจะมีแอดมินบริการ คอยบริการท่านนะ ผมฝากไปด้วยครับ OverTopup มา ดูเกมนี้ก่อนเล่นในเว็บนะ เนี่ย เหมือน Sword of Online เลยประมาณนั้นนะฮะ นี่ผมแล้วก็ ภาษาอังกฤษด้วยนะง่าย นี่ฮะคล้ายไหม แม่งโคตรคล้ายอ่ะนะผม ไปไหนวะ สมัครง่ายๆนะผมคือให้ Facebook ก็ได้ Gmail ก็ได้นะผม มาตอนแรกเราเขาจะให้เราไอ้นี่ ให้เลือกตัวละครแล้วก็สร้างตัวละครนะฮะ ก็น่าสนใจดีครับผม Turn Based โหลดในเว็บไซต์เลยนะฮะผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เนาะ เว็บไซต์ของอะไรไม่รู้เนี่ยนะฮะเนี่ย ผมเล่นอยู่นะ เนี่ยจะมี skill นะครับผม ตัวนี้ที่เขาแจกมาจะเป็น skill หมู่ผม นี่ฮะ ก็ไม่รู้ตั้งค่าอยู่ตรงไหนด้วยนี่ไง มีเปิด 60 fps ด้วยเป็นไง ภาษามีอังกฤษ อย่างเดียวนะผม อย่างอื่น sound off เชไป ได้แค่นี้แหละผมแล้วก็ทำตาม quest ตรงนี้นะฮะแล้วก็ต่อสู้ ไปเรื่อยๆ พอปรับแล้วก็ลื่นนะฮะ เหมือน Sword of Online ไหม เหมือนเดะเลย ตอนนี้มีอยู่2เซิร์ฟเวอร์นะครับผมตอนนี้อยู่2เซิร์ฟเวอร์ นี่ตอนนี้เรามีอยู่2ตัวนะครับผม ข้างล่างเป็นท่าไม่ตายนะฮะนี่ใช้แล้ว บวก ATK แล้วก็สับเลยนะผม เรียบร้อย นะ turn-based ง่ายๆภาพสวยๆ ตอนนี้ NPC เขายังแนะนำอยู่นะครับผมแล้วก็ทำตามที่เขาแนะนำไป กดไม่ได้วะ เฮ้ย อ๋อ โถ่ยนะ กดไม่ถูกตำแหน่งนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ passive หรือเปล่าอันบนน่ะนะครับเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นท่า ไม่รู้ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกันนะฮะอัดสดๆไปเลย เฮ้ย ได้ตัวนี้มาเพิ่มเหรอ จัดทีมลากลงมานะฮะ ก็เลือกไปด่าน 1-3 เคลียร์แล้ว นี่จะเป็นเรื่องราวนะฮะ ไม่มีภาษาไทยนะมีภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะผม วิ่งตาม quest ไปนะฮะ เขาบอกให้บวกฮีโร่ อัพฮีโร่นะผม ไม่ต้องตกใจเห็น ไอ้ข้างบนสีขาวๆนะ <laughs> อ๋อ นี่เป็น buff เนี่ยฮะ อ๋อ นี่ท่านี้ เฮ้ย นี่ตัวหลักผมแล้วเนี่ย ที่มันให้เลือกตอนแรกอ่ะ นี่เขาก็จะสอน combo นะฮะ มันกดจองได้ด้วยครับ จอง skill เนี่ย กดติ๊กถูกจอง skill ไว้ได้ด้วยนะผม ค่อนข้างจะน่าสนใจอยู่นะ หายไปนานแล้วนะ เกมที่แบบไม่ต้องดาวน์โหลดนะ คือเข้าปุ๊บเล่นในเว็บได้เลยนะผมเนี่ย ง่ายๆเลย สมัครก็ง่ายๆครับ Gmail ก็ได้ Facebook ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวอยากดูท่าไม่ตายของผู้หญิงเลย เฮ้ย ศัตรูง่ายไปเปล่าวะ เนี่ย 1-5 ครับ ทำตามที่เขาแนะนำไปเรื่อยๆนะเกม มีคุย quest บ้างนะฮะวิ่ง quest แล้วก็คนเล่นเยอะนะเนี่ย ดูดิ คนตึมเลย นี่รู้ด่านสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม จริงด้วยฮะ นี่ด่านที่6 เจอกับบอสนะฮะ ทำไมบอสตัว <laughs> โอ้นึกว่าเป็นตัวอะไรครับ เป็นตัวหมูป่านะ ใส่เกราะ นี่เขาให้ใช้อันนี้ก่อน ไม่ได้ดูอีก skill <laughs> ตายก่อนนะฮะ ก็งานดีอยู่นะ เล่นเพลินๆได้ครับผม เล่นรอเกมอื่นเพลินๆ นี่ฮะผมแล้วก็ ไปส่ง quest นะครับผม ต่อไปกระดาษ 2-2 ไม่แจกอะไรเลยเหรอ <laughs> ผมไป 2-2 แล้วเนี่ย ไม่แจกอ่ะ เดี๋ยวลอง 2-1 ก่อนนะฮะเผื่อจะง่าย จองอันนี้ไปก่อนเลย อันนี้ด่าน2เป็นหมาป่านะฮะ อยากเจอคนอ่ะ ดูท่าก่อนนะฮะ ยังไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะท่า 500 ใช้ท่าไม่ตายคนนี้ เหี้ยโอ้โหเราจะตายก่อนแล้วเนี่ย เนี่ยถ้าไม่ตายแค่นี้เอง <laughs> ใช่ไหมวะ ยังเลย ตรงนี้มันยังไม่ลดเลยนะฮะ ง่ายๆครับผม 2-2 เริ่มยากขึ้นเดี๋ยวดูว่าจะได้ไหม ไอตัวหลักแม่ง buff โจมตี4 turn เลยอะดูดิ บึ๊บนี่ฮะท่านี้เสียบไปเสียบมาแค่นั้นเองฮะ บึ๊บ ตอนนี้เป้าเดี่ยวนะฮะลดเดฟโอเค ก็ประมาณนี้เนาะไม่มีอะไรมากมายนะฮะสำหรับ เกมนี้นะฮะ โหลดผ่านเว็บไปเลยเดี๋ยวเอาลิงก์ให้เนาะง่ายๆก็ ฝากไว้ด้วยครับตอนนี้คูณ1คูณ2ยังไม่เปิดเนาะ ต้องเลเวล8นะประมาณนี้ ไม่มีอะไรยากครับเล่นสะสมตัวละครเปิดกระชาหาของ ลุยด่านไปเรื่อยๆครับผม นี่ประมาณนี้เราก็ผ่านแล้ว ง่ายๆไม่มีอะไรยากนะครับผม ทำ quest ตามนี้นะอัพตัวละครอะไรไม่ผ่าน เปิดกระชามีไหม ฟรีอันเดียว <laughs> มี SSR ออก 0.550% นะฮะโอ้โห อะไรจะขนาดนั้น ก็ต้องเก็บตามเงื่อนไขให้ได้เนาะ ประมาณนั้น เอาละ ยังไงก็เอาไปเล่นกันนะฮะสำหรับเกมใหม่ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม